เนี่ยนี่กดปิดเนี่ยกูกดปิดเปิดเนี่ยปิดรีโมทกู control กูรีกูรีโมทรีโมทกูมีทรงเนี่ยกูมีทรงเนี่ยกูรีโมทไอ้เหี้ยไอ้สะทุนอีประเทศเหี้ยมึงทำอย่างเงี้ยมึงรู้ไหมตัวตนเขาเสียหายตัวตนที่ไหนไหมเป็นที่ปรึกษาอะไรกับโหราศาสตร์อะไรคือแนวทางที่เป็นไอ้เหี้ยไหนอะเขามาถึงก่อนเมืองไทยเพราะอะไรไหมคนละหลักที่เป็นอนาคตเหรอเอออาร์อาร์ที่เป็นอาร์อาคือเนฮาเนฮาคือการรักษาที่เป็นเนฮาเฮ้ยเหี้ยเนี่ยมันเจ็ดที่ชั่วโคตรไอ้สัตว์กูเล่นกูอะไรอีจันนี่อีไหนอีอะไรอีจันเนี่ยที่อะไรกับพระมึงเขาอีนะนี่กูอีนี่อีไหนอีไหนอีนี่ทินกูทินกูนี่อีนี่อีนี่อีเหี้ยอีสนานหมาอีเจ็ดแม่งไอ้สัตว์อีอะไรอีเหี้ย innocent innocent no no I don't know I don't don't know บักดองดองเหี้ยเขาหลักที่อะไรนี่โรยโรยหินยานี่โรยหินโรยหินเนี่ยนี่โรยหินเนี่ยจุดที่ฝังหมูป่าเอาเขาไปแดกนี่สัตว์กูอยากแดกนี่เหี้ยกูสายแดกสายแดกเอาหมูนี่หมูดองหมูแดงหมูดองหมูดะเหี้ยตัวนี้คนละพ่อมลองเรื่องกูเป็นไงไอ้เหี้ยไม่เหี้ยชาติมันชั่วมันจะชั่วโคตรไอ้เหี้ยสัตว์เนี่ยเอาของท่านรองผู้ว่ามามามายัดใส่นี่โอ้นี่รู้มันมันเขาขโมยหมูท่านรองผู้ว่าพ่อมตายสัตว์จะไม่เหี้ยขายมันจะขายเหี้ยกูในหน้าแล้วกูอยู่ข้างหน้ากูเป็นนายหน้าขายขายอะไรไอ้ชาติช่วยสัตว์ทำอย่างเงี้ยญาติพี่น้องโอ้กูเป็นญาติกูเป็นพี่น้องไอ้สัตว์มึงเห็นเหี้ยไอ้เหี้ยชาติช่วยสัตว์อยากกูเป็นสิทธิสิทธิพ่อมึงสัตว์สิทธิพ่อสิทธิแม่มึงสัตว์ไอ้เหี้ยพละกูเป็นพละซิกพละซิกพละซิกกูเป็นพละกูพละกีฬาซิกเขาหลักอะไรเขาหลักไอ้เขายิ้มยิ้มหนังสติ๊กยีหีหนังสติ๊กหีนางหีหนังสติ๊กหีนางหีนางหีหนังสติ๊กหนังสติ๊กไอ้เหี้ยมึงเขาไอ้เหี้ยไหมอะไอ้เหี้ยเดียวไอ้ชาติชั่วเดียวนี่นี่นี่ชาติชั่วชาติที่งานช้างอะไรคืองานช้าง โอ้กูเป็นงานช้างกูเนี่ยโอ้ซีแพคผิดซีแพคไม่ดีอยู่ตรงนี้ทำไมอ่ะดูโครงสร้างที่มึงทำโคตรพ่อโครงอะไรทำโครงโคตรพ่อมันขึ้นโครงผิดแล้วมึงบอกว่าเจ๊กระเบื้องต้องทำอะไรอันนี้คือรายละเอียดของกระเบื้องมึงกะมึงกะอะไรอ่ะเนี่ยกระต้อนกระล่อนเหี้ยอีกูนี่อีกระล่อนอีกระล่อนเหี้ยสัตว์แต่นั่นคือกระเบื้องหรือกระเบื้องอันนี้ความแตกต่างสุนเหี้ยชาติช่วยสัตว์เขาออกแบบมาเนี่ย เอส ซี จี เลย เอส ซี จี รู้จัก equipment อะไรคือ equipment อะไรคือไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยหีติ๊บหีกิ๊บหีติ๊บหีซีบไอ้เหี้ยเนี่ยกูเป็นกูเป็นแปะกูอะแปะอะแปะซะแปะซะไอ้เหี้ยพอแปะซะลุยสวนกูแปะซะลุยสวนเนี่ยกูปลาช่อนลุยสวนเป็นปลาลุยสวนไอ้เหี้ยสัตว์กูเป็นสายคุดขุดเอาอะไรเอาอะไรเอาอะไรเนี่ยหมูกูไปขายไปแดกเนี่ยมันของป่าของป่าที่อะไรคือสิ่งที่ว่ากลับคืนสู่ธรรมชาติพ่อแม่งฝันดิสัตว์เนี่ยเขากันไขกันไขเหี้ยเหี้ยเหี้ยแม่งสัตว์เลยเป็นคุดกูเป็นคุดแหมมึงจะเผลอมึงออกว่าเนี่ยกูเข้ามาคุดเนี่ยกูคุดกูใส่คุดเนี่ยชาวบ้านอย่าไปปลูกอย่าไปเอามันอย่าไปปลูกมันปลูกอ้อยปลูกอ้อยเนี่ยขายในพุ่นแหละลากไปขายถึงน้ำพองอะไรคือสิ่งแนวทางที่มึงจะเรียนรู้เนี่ยที่เป็นไอ้เหี้ยแม่งไงพูดง่ายนะแต่พาดพิงไปถึงอ๋อตากุหลาบพระเอกกุหลาบแต่สิ่งมึงทำคืออะไรกุหลาบมันพ่องเขาปลูกปลูกให้เป็นคืออะไรมึงจะรู้ว่าต้นกุหลาบดอกกุหลาบคืออะไรเหี้ยเนี่ยตัดเนี่ยสายตัดกูตัดตัดอะไรตัดไปขายขายพ่อขายแม่มึงเสร็จปลูกให้เป็นเนี่ยแล้วเขาก็มอบให้มึงคิดว่าเป็นทางขายเพราะนี่ไม่ใช่ไข่สัตว์เขาเรียกว่าหลักจะเป็นความสวยงามตัวหลักเป็นไอ้เหี้ย เนี่ยดอกดอกที่ไม่ใช่ดอกละร้อยละสี่สิบร้อยไปสี่ไอ้เหี้ยยึดแม่งสัตว์ยึดแม่งไงไอ้เหี้ยบริษัทเงินกู้ไอ้เหี้ยชาติมึงชั่วมาลามปามสิ่งมันความแตกต่างที่ไหนรู้ไหมตรงนี้มึงกอบกู้หรือมึงหมูกรอบหมูกรอบเนี่ยขายมันนี่ขายมันเอานี่เอาหมูนี่ไปขายนี่ขายหมูนี่เขาขายมันนี่คือหัวมันอันนี้เขาขายหมูขายมันนี่สะทุนไอ้เหี้ยใครพามึงทำอ่ะนี่เจี๊ยมึกไอ้เหี้ยบอกเมือกเมือกโคตรหมาสีแม่งสัตว์คนที่เขาอยู่เนี่ยเขาเป็นอย่างพวกมึงไงอะไรคือคุมคุมนี่เป็นเขาไม่แดกหมูหมูคืออะไรหมูอะไรคือหมูนี่คือหมูของอะไรไหมของไทยวันไทยที่เป็นวันวันอะไรความแตกต่างที่อะไรไหมไอ้สะทุนเหี้ยมึงเจอเสียเมียกเนี่ยเหี้ยเขาไอ้เหี้ยเนี่ยไม่ได้แม่มันเอาแม่มันมาใส่เนี่ยลูกมันออกมาเอากูจะเอาลูกมันของพ่อมันสัตว์ไม่แดกเอาลูกหมูแดกตัวเล็กๆกินคำเดียวกินเป็นคำกินเป็นตัวเหี้ยพ่อมันตายสัตว์เหี้ยน้องสาวก็ดีอ่อนปีกเบนมาฆ่าเนี่ยโอ้ยบาปกรรมโคตรพ่อแม่งไม่มันจบสิ้นจากชีวิตเหี้ยมันตลาดมึงเอาไปกูส่งหางเต่าเป็นเต่าส่งหางเต่าพ่อมึงตายแม่งตายเหี้ยสัตว์เหี้ยกูส่งส่งกูส่งหางเต่าเนี่ยไหนเราบอกเต่ายัดใส่เต่าเนี่ยกูเป็นไอ้เหี้ยสัตว์เลยไอ้ชาติชั่วไอ้เหี้ยสัตว์